เป็นไงครับประตู ไหวไหมครับ สุดยอดเลยวันนี้
เกมเดียวก็เกินพอ
เซฟอย่างดีเลย วันนี้ทีมลิเวอร์พูล
ครับพี่ลิเวอร์พูลครับ
ยิงไปกี่ลูกครับ
เรายิงไป2 เม็ดครับ
โอ้โห
assist ไปแล้ว2ลูก
สมกับซื้อตัวมาครับ
ครับผม
แต่มา10 เม็ด
อุ้ยโอ้ไปอีกแล้ว
กองหลังผมหน่อยอะ
กองหลังเป็นไงครับวันนี้
แทงเหล็กเลยนะ
เหนื่อยมากเลยใช่ไหม
อันนี้
ขนาดอยู่กองหลังนะถ้าเป็นกองหน้าเหนื่อยกว่านี้อีก
มีสันกินหมุดหรือเปล่าเนี่ย
นี่ฮะ มีแต่หน้าตาดีๆเลยนักกีฬาเราครับไม่ได้มีตาขี้เหร่ด้วยเนี่ย
เอาเบียร์มากินป่ะ
เขามาห้ามกินเหล้าอยู่ขอบสนาม เออ เออนี่จะกินเบียร์อย่างเดียวเลยอ่ะ อันนี้วันนี้ยังไม่ยิงครับอยู่หลังขนาดกองหลังก็ยังเมย แชมป์ก็ออก <laughs> แชมป์ก็ออกครับ มาดูในสนามครับ หลุดแล้วครับหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้ย ตอนนี้เสมออยู่ครับ 0-0